ครับสวัสดีครับพี่น้องปองปายสุขุสุคนนะครับมื้อนี้มีสินค้านะครับสินค้ามาไหลมารีวิวคือเก่านะครับมื้อนี้จะมีมองซิ่ง3หน้าสูตรราศีนะครับและทักทายเป็นกบเขมรหน่อยสุรินทร์และทักทายไปเพจลานราศีฟิชชิ่งนะครับมื้อนี้มีสินค้านะครับมาไลฟ์มาให้ชมคือเก่านะครับนี่ครับผมทักทายไปทางเขมรสวัสดีแมวบางโพนรูปเนียนะครับวันนี้มีมองนะครับมีม่วงนะครับมาเสนอนะครับวันนี้มา3ภาษาเลยนะเอาไทยดีกว่าภาษากลางๆดีกว่าครับลูกค้าบอกว่าให้พูดไทยบ้างพูดลาวบ้างพูดเขมรบ้างผมไม่ไหวครับขอเป็นภาษาไทยในหมวดเก่าดีกว่านะครับวันนี้สินค้ามาแล้วนะครับนี่เลยมองซิ่ง3หน้าสูตรราศีนะครับตัวนี้จะเป็นเบอร์อะไรเฮียตัวนี้นะครับ6เซนอยู่ข้างในนะครับ12เซนอยู่ข้างนอกนะครับเหมาะกับปลาตะเพียนในช่วงนี้ครับ ช่วงน้ำลดนะครับช่วงนี้น้ำลดก็ใส่ประมาณนี้ครับกำลังดีนะครับ12เซนประกบ6เซนนะครับ6เซนจะอยู่ข้างใน12เซนจะอยู่ข้างนอก ลูกค้าสนใจก็แคปหน้าจอเหมือนเดิมแล้วก็ inbox สอบถามทักแชทมาเลยนะครับผมนี่เลยครับมองซิ่ง3หน้าสูตรราศีนะครับนี่ครับสูสวยๆเหมือนเดิมตะกัวแนบชิดเหมือนเดิมกางง่ายไหลลื่นแน่นอนซื้อไป ไม่ผิดหวังแน่นอนถือว่าเยี่ยมเลยตัวนี้นะครับสวยมากครับนี่เลยครับมองซิ่ง3หน้าสูตรราศีสูเหมือนเดิม180เมตรยาวๆนะครับเชือกเต็มกำอย่างนี้แล้วก็การสานทุ่นปราณีตเหมือนเดิมนะครับวันนี้ไปแบบเร็วๆเลยนะครับวันนี้นี่เลยนะครับผมไม่ต้องกลัวนะโควิดครับกักตัวอยู่ที่บ้านนะครับผมเพื่อชาตินะครับช่วยชาตินะครับวันนี้นะครับลูกค้าไม่ต้องมาซื้อที่ร้านนะครับเดี๋ยวจัดส่งให้ทั่วประเทศเลยครับรออยู่หน้าบ้านเดี๋ยวสินค้าถึงมือค่อยจ่ายตังค์นะครับไม่ต้องมาถึงที่ร้านครับส่งไปให้เลยนะครับขอแค่ที่อยู่เบอร์โทรรายละเอียดนะครับแล้วเราก็จะจัดส่งให้นี่เลยครับ14เซนนะครับ12เซนนะครับพูดผิด12เซนประกบเท่าไหร่เฮีย6เซนนะครับนี่เลยครับถ้าชอบก็แคปหน้าจอเลยนะครับแล้วก็ฝากติดตามช่อง YouTube มาด้วยนะครับทางช่อง YouTube นะครับมองซิ่ง3หน้าร้านราศีฟิชชิ่งนะครับอีกช่องทางหนึ่งที่ท่านรับชมได้นะครับนี่เลยนะครับมองซิ่ง3หน้าสูตรราศีรุ่น6เซนประกบ12เซนสูยาวๆ180เมตรนะครับดูการสานขาปานีตมากครับวันนี้นี่นะครับทำเสร็จแล้วนะครับวันนี้ลูกค้าท่านใดก็โทรสั่งจองล่วงหน้ามาได้เลยนะครับจะจัดส่งให้ทันทีนะครับสินค้าถึงมือค่อยจ่ายตังค์นี่ครับสานขาปราณีตนะครับไม่ต้องกลัวเรื่องติดขานะครับกางง่ายไหลลื่นนะครับตัวนี้ลึกเท่าไหร่เฮียลึก30ตานะครับลึก30ตานะครับผมพร้อมส่งเลยนะครับลึก30ตานะครับ6เซนนะครับ6เซนประกบ12เซนฟังชัดๆนะครับ6เซนอยู่ข้างใน12เซนอยู่ข้างนอกนะถ้าชอบนะครับปลาตะเพียนนะครับ ปลาขาวนะครับเหมาะมากปลาตะเพียนไซส์ใหญ่ๆไซส์โลนะครับผมนี่เลยปลาตะเพียนปลานิลไซส์สวยๆน้ำตื้นๆไม่ลึกมาก30 ตานะครับนี่เลยครับ ประมาณ3 เมตรนะครับลึกประมาณ3 เมตรนะครับถ้าชอบก็เอาเลยนะครับเอาเลยแคปหน้าจอทันทีจัดส่งทันทีไม่ต้องห่วงสินค้าถึงเร็ว จัดตรงต่อเวลาหายห่วงนะครับนี่เลยครับแล้วเบอร์โทรติดต่อก็ 0837250322 เบอร์โทรในการติดต่อก็ 0837250322 แล้วก็ฝาก กดแชร์กดไลค์เช่นเดิมครับเป็นกำลังใจให้ร้านราศีฟิชชิ่งทำมองดีมีคุณภาพเหมือนเดิมวันนี้ก็รีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องครับหายป่วยหายไข้ด้วยครับเด้อสวัสดีครับ